สวัสดีครับนี่เป็นคลิปที่2ของเช้านี้ที่สวนผักนะครับ วันนี้เราจะมา ให้ดูวิธีการทำให้ ผลของพืชผักดกนะครับ อย่างเช่นพวกพริก พวก มะเขือยาว แล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับ มะเขือเทศนี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ไม่ยากนะครับวิธีการทำ เดี๋ยวจะวางกล้องไว้ที่นี่นะครับแป๊บหนึ่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับมี ผงปรุงรส ประมาณ ครึ่งช้อนแกงแล้วก็น้ำประมาณ ก็เกือบลิตร เอามาผสมกัน เทลงไปเลย เห็นไหมครับ แล้วก็เขย่า ให้ ผงปรุงรสละลาย ขั้นตอนการทำไม่ยากนะครับเพราะไม่มีอะไรเลยคิดว่า ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วผงปรุงรส แล้วก็สเปรย์น้ำเปล่า ผมเคยเข้าไปดูของคุณลุงท่านหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้ครับ จำชื่อไม่ได้อยู่ที่นครนายกท่านก็ทำอย่างนี้ครับ เอาน้ำ ผสมกับผงปรุงรสแล้วก็ฉีดพ่นกับพืชผักของท่าน ผมก็เลยเอามาบอกต่อครับ เดี๋ยวมาดูครับ วิธีการฉีดมันก็ไม่ยากฉีดปกติ ฉีดไปตาม พุ่ม แล้วก็ผลและดอก ที่ผมฉีดอยู่นี่ก็3 วันครั้ง4 วันครั้ง อันนี้เป็นสเปรย์ตัวเก่าคนไม่ให้ดู พ่นให้ทั่วนะ อันนี้ก็ไม่ทั่วเท่าไหร่เพราะว่า ถ่ายมาให้ดูเฉยๆ มะเขือยาวออกลูกเยอะ ต้นเล็กๆ เดี๋ยวออกเยอะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่เป็นลูกก็เป็นหนึ่งลูก แต่ที่เหลือก็เป็นดอก เป็นดอก ต้นเล็กๆ ต้นประมาณเดือนกว่าๆ ก็อันนี้ก็เหมือนกัน มะเขือเทศ นี่เป็นมะเขือเทศ ลูกใหญ่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูของพืชผักในสวนที่เคยสัญญาว่าจะถ่ายให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> เจ็บคอ วันนี้เจ็บคอ นี่จากที่ลองใช้ผงผสมน้ำ ผงปรุงอาหาร ผงปรุงรสผสมน้ำฉีด ก็โอเค ออกดอกออกลูกก็เยอะนะครับ นี่ก็กำลังออกเยอะเลย มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่ได้ฉีดนะครับ ก็จะเป็นเนี่ย อันนี้ปลูกก่อนเป็นเดือน แต่ไม่ได้ฉีด แต่ก็เป็นลูกแล้ว แต่ไม่เยอะ แล้วก็ไม่มีดอก มีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูก ไม่ใช่สี่ลูก สองลูก สองดอก ต้นนี้มีแต่ดอกครับ ไม่มีลูก แต่ปลูกก่อนที่ผมถ่ายให้ดูตะกี้นี้ อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดนะครับ ต้นนี้ก็ไม่ได้ฉีด แต่ปลูกก่อนต้นที่ฉีดนะครับ ต้นโตมาก แต่ไม่ดกเท่าไหร่ ออกมาพวงละสองลูก ลูกสองลูก สามลูก <laughs> นี่เป็นผักสลัด ปลูกลงกระถางนี้ แล้วก็มีนี่ ที่พูดถึงตะกี้นี่ก็ นี่มะเขือยาวที่ติดลูกติดดอกก็เยอะ ห้าหกดอก แล้วก็มีลูก ตั้งแต่ปลูกพอเริ่มโตก็เริ่มฉีด ฉีด 3 วันฉีดครั้ง 4 วันฉีดครั้ง นี่ปลูกลงกระสอบปุ๋ย แต่ ข้างๆกระสอบปุ๋ยก็นี่ เจาะรูเอาผักสลัด ปลูกลงไป ได้ประโยชน์อีก ช่วงนี้เอาไปกินเยอะแล้ว ช่วงก่อนนู้น เต็มกระสอบมากเลย กินแทบไม่ทัน เพื่อนๆเขาก็มาช่วยกิน นี่ก็มีผักขมเหมือนบ้านเรานะครับ ที่เกาหลี เขาก็กิน ผมก็เก็บไว้กินเหมือนกันไม่ถอนทิ้ง นี่ก็เป็นชั้นผักที่ตรงนี้ เกาหลีเวลาเกาหลีเขาจะมาเล่น <coughs> เขาชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ ชั้นผักมีผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเราส่งเมล็ดมา แล้วก็มีผักชีแล้วก็ ผักขมบ้านเรา หลายต้นเยอะแยะเลย นี่ผักชีกำลังโต ปุ๋ยไม่มีนะครับมีแต่ขี้วัว ก็ ปลูกลงขวดตัดขวด เอาด้านปลายขวดมี ที่มีฝา เพราะเวลาน้ำเต็มไม่ต้องไปยุ่งยากเจาะรูครับเปิดฝา เปิดนิดนึงให้น้ำระบายออกก็โอเค ส่วนด้านบนก็เป็น สลัดแล้วก็มีผักคะน้าตัดออกไปแล้วก็ ปลูกใหม่เพิ่มไปอีก นี่เป็นผักคะน้าที่ปลูกใหม่ อยู่ข้างในนู้น นี่ตอที่ตัดไปก็กำลังแตกใบ นี่ก็เป็นผักสลัดเหมือนกัน สลัด อะไรมั่งก็ไม่รู้มันเยอะ นี่ อันนี้ก็เป็น ต้นรุ่นเดียวกันแต่ผมไม่ได้ฉีดนะครับ แต่ กำลังออกดอก ถ้าฉีดก็คงออกดอกมีลูกไปตั้งนาน ยังมีด้านบนอีกเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนั้นสุกแล้วที่ว่าฉีดแต่เล็กๆ นี่ในพื้นที่เล็กๆไม่ ประมาณ4 เมตรคูณ4 เมตร อันนี้ก็เป็นก้าคะน้าก้ากวางตุ้ง อันนี้ แตงโม ก็กำลัง ก็เห็นออกดอกแล้วนะครับอยู่ไหน อ๋อปลูกไปแล้ว ออก 2-3 ดอก แต่ไม่รู้จะติดผลไหม เพิ่งเริ่มออก แล้วก็เป็นค้างผักที่ เอาเชือกมาถักเอา เวลาว่างๆจาก ออกจากงานมา ก็มาทำเอาไม้ เศษไม้เศษอะไรมา ทำเป็นชั้นๆ ในกระถางนี้ก็มีผักชีมีถั่วฝักยาว ข้างในนู้นก็ยังมี อะไรถั่วพลู ส่งมาจากบ้าน นั่นลูกที่ผมผสมแล้วถ่ายคลิปไปให้ดู โอเคติดแล้วลูกเริ่มโตแล้วครับ วันนี้ก็ผสมไปอีก หนึ่ง ไม่ใช่สิสองวันนี้ผสมไปอีกสอง ก็รอดู อันนี้ฉีดนะครับฉีดผงปรุงรสทั้งหมดเลย ถ้าฉีดผงปรุงรสใส่ พืชใส่ผักคงไม่มีอันตรายต่อคนมั้งครับเพราะปกติก็ รับประทานกันแทบทุกบ้านอยู่แล้ว แต่สำหรับปลูกไว้ทานเองนะครับ แต่ถ้าปลูกเพื่อการค้าก็โอ้นั่นก็คิดเอานะครับนี่ต้นที่ฉีดตัวเล็ก เป็นพวงเลยต้นตีนประมาณ ศอกประมาณ30 เซน สุกแหละ ดกอุ๊ยเกือบหัก ถ่ายให้เห็น ดกมาก แล้วก็มีสองต้นข้างบนเลยจะไปถ่ายดู อันนั้นให้น้องเขาลองฉีดดู เราเอามาเปรียบเทียบกัน แต่เดี๋ยวจะไปให้ดูนะครับอันนี้ก็สุกแล้ว ไม่มีปุ๋ย ด้านบนเอาถุงพลาสติกห่อไว้ แมลงตอนคืนมากินเยอะ เราไม่มียา <laughs> อันนี้ก็ แตงกวาติดทุกช่อครับ ติดทุกดอกที่ขึ้นดอกติดหมดเลยครับ เป็นลูกทั้งหมดเลย เมื่อวานได้เอาไปกิน 3-4 ลูก มันเกิดไวมาก นี่กำลังโต ติดทุกช่อครับ นี่ อันหนึ่งผสมไป สองวันที่แล้ว โอ้ไม่ใช่ดิเมื่อวาน ผสม ถ้าไม่ผสมเปอร์เซ็นต์ได้กินน้อยมากครับเพราะไม่มีแมลง ผึ้งสักตัวหายากๆเป็น บริเวณที่ปลูกผัก แล้วก็ให้เพื่อนๆที่ทำงานมาช่วยกิน ผักบุ้งพริก ก็เป็นลูกเป็น แป๊บก็ได้กินครับเดี๋ยวไปดูด้านบน ของน้องเขาที่ให้ฉีด พริกดกมาก ต้นเล็กๆก็ได้กินละแต่ไปดูมะเขือเทศเขานะครับ ต้นที่ให้ฉีด รู้สึกกิ่งหักไปแล้ว เพิ่งเอาเชือกมามัดนี่ เป็นพวงเลยครับ ติดเยอะมาก นี่ก็เช่นกัน เป็นพวง ไปจับแรงไม่ได้ของน้องก็ <laughs> หักมาเดี๋ยวเขาโกรธ อันนี้ ก็แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ผมเอามาลองมาทำดูตามที่คุณลุงที่จังหวัดนครนายกท่าน ดูในคลิปท่านบอกให้เอาผงชูรสฉีด เอาผงชูรสพ่น ผงปรุงรส ขออภัยครับ ผงปรุงรสพ่นไปที่ พืชผัก จะติดผลเยอะ ผมก็ลองทำตามที่ท่านบอกก็โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อน เพราะ ยาว 13 นาที เดี๋ยวขอตัว ฉีด พ่น ผงปรุงรสต่อนะครับ จะค่ำ เริ่มไม่มีแสงแดดแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ